สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกๆคนทุกทุกๆท่านเด้อ ว้ายเนาะ ฮ่า โอ้ย ที่ตัวที่ล่มล่มมั่งหนึ่งหันล่มเนาะ กล้องล่มกล้องล่มขอโทษหลายๆ ขาไป นั่นไปส้นผาไปส้นว่าเป็นหยังดอกที่เนาะ ที่ทุกกูทุกคนบึบบัดเดียว <laughs> ว่าเป็นหยังดอก ของลมกล้องล่มอ้าว เอฟ ซี ทุกกูทุกคนเนาะเล่าพัฒนาวันที่หาได้ผ่านไปแล้วเด้อ ของสองสิบหกพารวย chanel ของปู่ขุน เป็นจังไดแตก จังสี่แปลว่าแตกว่านี่ ว่าแตกเนาะแต่ว่า วิ่งรูดนี่คือรอบแรกเด้อมี ให้เฮ็ดให้สองคลิปนี่คือคลิปแรก วงกลมให้ แปดเจ็ด สามตัวก็ศูนย์แปดเจ็ด วิ่งรูดก็แปดเจ็ดเนาะแต่ ลาวพัฒนาออกเจ็ดแปดออก เจ็ดแปดล่าง อันนี้นี่คือคลิปแรก ถือว่าผ่านอยู่เนาะนี่เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาติดตามผู้ใดมาเบิ่งก็สิ ได้ขับประตูกันอยู่ที่เฮาสิ มีเงินมีได้แน่อยู่ล่ะเนาะ นี่คือคลิปแรกคลิป ก็คลิปให้เบิ่งสองคลิปว่าคลิปแรกนี่คือคลิปสองนี่คือว่าบ่มั่นใจหลายก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปสองอีกเฮ็ดสองคลิปเที่ยวนี้เด้อ นี่คลิปแรกคือ วิ่งรูด แปดเจ็ด ออกเจ็ดแปดเนาะ วงกลมแปดเจ็ดออกเจ็ดแปดอ่า คือว่าผ่านเนาะนี่จังสิถือว่าผ่าน บาดนี้ก็เอามาให้เบิ่งอีกคือ นี่รอบที่สอง ที่สองจัดเข้ามาคือ นี่ละเลขเคียงก็มีจังสีละตามนี่ละสอง เลขเคียงเข้าหมดทุกโตทั้งบนทั้งล่างนั่นละโต นั่นก็เข้าตัวนี้ก็เข้าคือกัน แต่ว่าเคียงรอบแรกนี่ เคียงรอบแรกมีศูนย์ เนี่ยมีศูนย์แต่ว่าจับเลขเคียงเข้าหมดทุกโตเด้อ เคียงรอบแรกมีศูนย์เคียงรอบสองบ่มีแต่ว่าเข้ากว่ารอบแรก ถือว่าแตกเลยละเดี๋ยวนี้เนาะ รอบที่สองถ้าพอได้เบิ่งสองคลิปก็คือแตกละ เลขเคียงก็ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด วิ่งรูดให้เกสี่เกตเนาะกอดข้อกันมาเลยสี่กับเกต หวยเลขก็ออก แปดสี่เกต แต่มีจับคู่ก็ให้สามสี่สี่สองสี่ สี่ห้าหกเกต เจ็ดแปดนี่ก็มาออกแปดเจ็ดนี่ ถือว่าวิ่งวิ่ง สี่เจ็ด รูด ออกสี่เจ็ด บน คันวิ่งรูดคันจับคู่ก็คือติดเนาะ ก็ ล่างออกเจ็ดแปดติดทั้งสอง ทั้งสองคลิปเนาะแปลว่า ผู้เบิ่งสองคลิปซื้อ จับจะซื้อสองคลิปก็ติดสองคลิป แปลว่าแตกเป็นผลสำเร็จเนาะแต่สามตัวบ่ บ่แตกอาบานี้ ของวันที่ เจ็ด ของวันที่เจ็ดศุกร์ที่เจ็ดนี่สิเป็นจังไดก็เข้ามาเบิ่งเด้อมารับชมรับฟังว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อถ้าว่า ก็สิเบิ่งไปซะเกินถ้าว่าคันบ่นั่นก็สิเฮ็ดสองคลิปคือเก่าเบิ่งก่อน สังเกตเบิ่งก่อนถ้ามัน ก็ว่าเลขมันเต็มมันแน่นแล้วก็สิเฮ็ดคลิปเดียว บัดนี้เขามาเบิ่งเด้อมันสิเป็นตัวใดเด้อมันมัน เลขมันสิหลายคู่แหน่จักหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนนี่เฮ็ดน้อยคู่ บัดนี้สิเฮ็ดเกินไปคู่หนึ่งอาจสิมีคลิปเดียว อ้าวเป็นตัวเลขก็เข้ามารับชมรับฟังได้เด้อมากดไลค์กดแชร์ต่อไปเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าถิ่มกัน แตกแล้วแตกแล้วบาดนี้สมบังแล้วเนาะ สิบ่ได้ด่าสิบ่ได้ว่าเลขบ่เข้าจะมาเฮ็ดอีกสิว่าเนาะ เอาเด้อบาดนี้เด้อมันเลขก็ มีเลขเคียงบนรางเด้อนี่คือบนรางเลขเคียง เคียงบนราง เคียงบนราง หลายตัวแน่หมดนี่ ศูนย์ สอง สามถ้าปูจับให้บ่ประทับใจก็จับกันเองก็ได้เด้อ เอฟ ซี คือว่านะมันก็แตกหมดทุกทั้งบนทั้งล่าง สี่ ห้า หลายตัวแน่เที่ยวนี่เจ็ดแปดตัวหก หก แปด เก้า นี่คือเลขเคียงเลขตั้งหลักมาเถาะเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลัก อันนี้ก็ท่านผู้จับให้บ่มักก็จับเอา อันนี้จับคู่เลยจับคู่ คู่เลยบาทนี่จับคู่ จับคู่ สองศูนย์ สองศูนย์ ห้าสี่ ห้าสี่ สองสาม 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 สามศูนย์ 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 แปดสาม อีกสามก็ได้หัวเอ็นแบ่งแทงอยู่ แปดสาม แปดเก้า แปดเก้า แปดเก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกเก้า หกเก้านี่บนรางเด้อหลายคู่แน่ มีแปดคู่ ว่าเป็นหยังดอก บางสำนักเฮ็ดสิบสองคู่พุ่นดอก บนเก้าคู่ล่างเก้าคู่พุ่นดอกสิบแปดคู่ก็มี อันนี้เฮ็ดให้ซ้ำนี่ละ บนล่างจับเอาเด้อขัดสันเอา ไผมักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่าน ทั้ง ช่องก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางในการเบิ่งเล่าพัฒนา ก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะสองคลิปเนาะแตกดีแตก สะอาดพร้อมแตกตรงตรง แตกตรงตรง ถ้าวิ่งรูดได้ทั้งสองคลิปเลย สี่เจ็ด คลิปแรก แตกเจ็ดคลิปสองสี่เจ็ด แตกเจ็ดแปด วิ่งรูดผ่านหมด แต่ว่าผ่าน อย่าสิว่าบ่ได้ได้ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยบ่ได้ดอกจักเป็นสิเบิ่งเฮ็ดหยังเบิ่งบ่ซื้อ เบิ่งเพื่อความสนุกสนานกะสิเบิ่งยัดสิเบิ่งเถาะ มันบ่มีโชคมีลาภ เบิ่งต้องซื้อ บ่ได้น้อยก็ต้องได้หลายแม่นว่า วันนี้ก็อืม เลขสามตัวก็มี สามตัวก็มี สอง แปด สาม ลองได้จีเด้ออย่าคอมเมนต์ ว่าเอาโดนมัน นาทีบ่ได้มันก็ปล่อยบ่ได้ ปู่ว่าซั่นเด้ สร้างหยังอยู่เลยมีแต่เฮ็ดคลิปอย่างเดียว ชั่วโมงก็บ่ทันถึงเลขก็เข้าดีดี คนเบิ่งพอน้อยๆจักเป็นจั่งใดดอก เลขก็เข้าดีเข้าตึงลาวตึงน้อยตึง รัฐบาล คนเบิ่งพอน้อย ชั่วโมงบ่ทันถึงเวลาชั่วโมงบ่ทันได้อยู่ คำว่าเบิ่งหลายๆเบิ่งหลายนาทีให้ในเด้ออย่าสิเบิ่งนาทีสองนาทีเลย เห็นใจปู่คุณมานั่งอดตาหลับขับตานอน เฮ็ดให้พี่น้องได้ ใช้ได้สอยได้ค่าประตูได้ค่าลูกไปโรงเรียนอยู่ บ่มีดับสนิทได้ทุกรอบเข้าคู่รอบเนาะ บัดนี้ก็ เลข ตัวขัดตัวเด่นเนาะตัวเก่งอ้าวตัวเก่งเด้อ เนี่ยตัวเก่ง เริ่มเฮ็ดเลขวิ่งเฮ็ดเลขวิ่งมาไว้ก้นเพิ่นนี่ก็ได้ดอกเลขวิ่งเริ่มตัวเลขวิ่ง เลขวิ่งเริ่มเขียนเริ่มเขียน เลขวิ่งมาไว้ทั้งก้นเพิ่นนี่ละ มันจะไว้เทิงพี่น้องเอาไว้เทิงพี่ละเว้ย เลขวิ่งนะ เลขวิ่ง วิ่ง ลูดเลย เอฟ ซี เด้อ วิ่งลูดเลย แปด สาม วิ่งแปดสามลูด ลูดเลยแปดสาม วิ่ง กลมกับแปดสามนั่นละ วิ่งรูด รูดเลยแปดสาม วิ่งไปเทิงเลยไปบนเลย มานี่ก็ เลข ตัวรอง ตัวกลมเด่นกะ ตัวรองก็สามศูนย์ สองศูนย์ ตัวกันสองสาม นี่คือของวันที่ เจ็ดวันศุกร์ที่เจ็ดที่จะถึงนี่แตกไปแล้ววันพุธ ก็เคยแตกเลยแตกสองนะแตกสองรอบแล้ววันพุธก็ได้ มานี่ก็ เป็นยังไงมานั่งคิดอีกก่อนลางเทื่อก็สิอาจสิมีรอบที่สองคือเก่าเนาะเบิ่งกัน สังเกตเบิ่งกันมันสิเป็นจังไดหาเทื่อมีเลข มาจับเลขได้ตัวใหม่ก็สิเอาเข้ามาเด้อบ่แน่คือกัน อาจสิมีสองรอบคือเก่า อาจสิเอาเข้ามาอีกอืม สิบหก พารวยเอาเข้ามาเห็นอีก อย่างหนึ่งก็มีสองอย่างหนึ่งก็มีหนึ่งบ่ทันแน่ การันตีบ่ทันได้ ฮอดมื้อวันที่เจ็ดจังสิรู้จักว่ามีอีกบ่มี รอบที่สองคันมีก็มีมื้ออื่นนี่ล่ะ หรือวันที่เจ็ดยามมื้อเช้า พารวย Channel ให้เขามาชมมาเบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี ผู้เก่าผู้ใหม่ พี่น้องทั้งสปป.ลาวเป็นจังไดเขามาเบิ่ง ของปู่ขุนนี่ก็แตกดีอยู่ดอกลาว ดับก็ดับคราวเดียว ก็ได้คืน ได้กำไรอีกต่างหาก Channel ปู่ขุน โทรศัพท์ โทร โทรมาถามอย่างอื่นได้อยู่เด้อถามเลขบ่บอกเด้อว่า ยันคนเอาไปลงคลิปคันไปเอาไปลงคลิปก็บอกตรงๆมาเลย แจ้งความจำนงมาเลย ผู้ใดมีเลขเด็ดๆก็เอาส่งมาให้ปู่ขุน ทำคลิปให้ก็ได้ ศูนย์หก สาม เอาออกอากาศให้นำก็ได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ มาแล้วลาวพัฒนา แตกแล้วสองรอบแตกสองรอบเนาะปล่อยสองรอบแตกสองรอบ คือมันมีโค้งสุดท้ายโค้งหนึ่งโค้งสองเนาะ โค้งหนึ่งโค้งสองแตกทั้งโค้งหนึ่งโค้งสองเห็นเป็น จักขีพยานเนาะนี่นี่ เอาให้เบิ้งให้เบิ้งอีกรอบหนึ่ง นี่คือโค้งแรกคือรอบแรกเนี่ยรอบแรก วิ่ง แปดเจ็ด ได้แปดเจ็ด ได้เจ็ดแปด รอบแรก รอบที่สอง วิ่งสี่กับเจ็ดหลุดออกสี่เจ็ด เลขจับคู่เจ็ดแปดออกตรงๆรอบที่สอง เขาตั้งรอบหนึ่งรอบสองเนาะยืนยันนะเอามาเบิ้ง แคปหน้าจอแคปหน้าจอนี่คือของวันที่เจ็ดบาทนี่ มีจังซี่ ของ สองสิบหกพาเรือของปู่ขุน เลขเคียงมีเคียงบนล่างมีศูนย์สองสาม สี่ห้า หกแปดเก้าหลายตัวแน่เนาะแต่ว่าเที่ยวนี้ก็จับบนล่าง วิ่ง จับบนล่างร่วมเลยคือให้มีแปดคู่ เลขวิ่งรูด แปดกับสาม จับคู่มีสองศูนย์ห้าสี่ สองสามสามศูนย์ แปดสามแปดเก้าเก้าศูนย์หกเก้า เลขสามตัวกะสองแปดสาม กลมเด่นแปดสาม ล่อง สองศูนย์ สามศูนย์กันสองสาม สำหรับมื้อนี้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนกะผู้ใดเข้ามาเบิ่งเล่าติดตามเล่าก็สิ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนดอกที่แน่สิว่าบ่ได้นี่เป็นไปบ่ได้คันมาติดตามเนาะ ก็ต้องได้หมดทุกคน ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนอยู่ <coughs> ที่เขามาเบิ่งช่องสิบหกพารวย Channel นี่ ลำลำเรื่อยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อนอนหลับฝันดีขึ้นนี่อย่าเจ็บอย่าจน ให้ตั้งตัวตั้งตน บู <coughs> ดูแลผู้ สูงอายุพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์อย่าลบหลู่ คนผู้นั้นสิเป็นคน หากินรุ่งเรืองถ้าผู้ใดบ่ลบหลู่พ่อแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ผู้ใด สิรุ่งเรืองในการทำมาหากินผู้นั้นสิเจริญรุ่งเรืองเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้สวัสดี